สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุ่มเสี่ยงคริปโตร
อยากมีเหรียญ qubic จากร้อยร้อยล้าน อยากมีบ้านจากร้อยร้อยหลัง สิเอาเมียน้อยจากร้อยร้อยนาง มานั่งคุยห่างจากร้อยร้อยคน อยากมีเงินจากร้อยร้อยล้าน อยากมีรถ สักร้อยร้อยคัน สิเอาไปมันเมียน้อยจากร้อยร้อยคน อยากมีเหรียญ qubic จากร้อยร้อยล้าน อยากมีบ้านจากร้อยร้อยหลัง สิเอาเมียน้อยจากร้อยร้อยนาง มานั่งกวยห่างจากร้อยร้อยคน อยากมีเงินจากร้อยร้อยล้าน อยากมีรถ สักร้อยร้อยคัน สิ เอาไปมันเมียน้อยจากร้อยร้อย
D J Sumziang Cryptro Remix Music.
คน อยากยิ่งใหญ่อยากเป็นเศรษฐี อยากมีเงินหลายหลายร้อยล้าน อยากมีบ้านสักร้อยร้อยหลัง สิเอาเมียน้อย สักร้อยร้อยล้าน มานั่งไขว่ห้าง สักร้อยร้อยคน อยากมีเหรียญ qubic จากร้อยร้อยล้าน อยากมีรถ สักร้อยร้อยคัน เติมน้ำมัน สักร้อยร้อยหน สิให้เมียน้อย ทั้งร้อยร้อยคน ขับวกวนชนกันตาลอย ตั้งหมู่บ้านให้หมู่บ้านหนึ่ง หมู่บ้านนี้ชื่อหมู่บ้านเมียน้อย พอให้คนอื่นมาปลดพอน้อย ให้เมียน้อยจกตากันเอง
ขณะนี้คุณกำลังรับฟังช่องสุ่มเสี่ยงคริปโตรเดอร์
อยากมีเงินหลายหลายร้อยแสน ซื้อรถแวนนำเที่ยวคงเจ๋ง สองขบวนวิ่งสวนกันเอง ฉลามคันเก่งนำหน้าเขาท่าดี อยากมีเหรียญ qubic จากร้อยร้อยล้าน อยากมีรถ สักร้อยร้อยคัน เติมน้ำมัน สักร้อยร้อยหน สิให้เมียน้อย ทั้งร้อยร้อยคน ขับวกวนชนกันตาลอย ตั้งหมู่บ้านให้หมู่บ้านหนึ่ง หมู่บ้านนี้ชื่อหมู่บ้านเมียน้อย พอให้คนอื่นมาปลดพอน้อย ให้เมียน้อยจกตากันเอง
D J Sumsiang Critro Remix Music.
สวัสดีเพื่อนที่รักนักลงทุนทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุ่มเสี่ยงคริปโตประจำวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ผมแวะมาทักทายเพื่อนลงทุนสายขุดนะครับว่าการขุดของเพื่อนลงทุนเป็นยังไงบ้างนะครับ ใครขุดแล้วได้กี่เหรียญมั่งอะไรประมาณนี้นะ ทักเข้ามาบอกหน่อยแล้วกันนะครับ เพื่อจะคำนวณได้ว่าขาดตกบกพร่องอะไรประมาณนั้นนะครับ ตอนนี้อู้เพื่อนทุนนะแรงแรงขุดค่าย Qubic นะครับโหขึ้นเยอะเลยนะครับ ช่วงนี้นะ เนี่ยดูจากกราฟก็รู้เลยนะครับเนี่ยตอนแรกๆก็วิ่งอยู่ประมาณนี้นะครับเนี่ย ตอนนี้โหพุ่งขึ้นไปเขาหาได้ยี่สิบสองบล็อกแล้วนะตอนนี้นะครับ ยี่สิบสองบล็อกถ้าคิดเป็นเหรียญก็ได้สิบสามเหรียญแล้วนะครับ เนี่ย สิบสามจุด สองศูนย์ เอ็กซ์ เอ็ม อาร์ โอ้โหเพื่อนลงทุนผมจะมามาเฝ้าดูสถานการณ์ว่าเนี่ยเนี่ยเขาเจอยี่สิบสองบล็อกได้สิบสามเหรียญ เอ็กซ์ เอ็ม อาร์ เนี่ยนั่นแหละครับ ดูว่าเขาจะได้สักเท่าไหร่แล้วเขาก็จะไป burn ยังไง เดี๋ยวผมจะคำนวณให้ว่า อ่า สิบสาม เอ็กซ์ เอ็ม อาร์ เนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่นะครับ เราจะได้ลุ้นว่าเขาจะไปเผาเท่าไหร่อ่านี่เหรียญ เอ็กซ์ เอ็ม อาร์ นะครับเนี่ย ผมไปคำนวณดูก่อน ว่าถ้าเขาได้เหรียญประมาณสักสิบสามเหรียญเนี่ยผมเอาเอาง่ายๆตอนนี้สิบสามเหรียญใช่ปะล่ะเนี่ยนะครับพอได้ สิบสามจุดสองศูนย์ นั่นแหละ แต่ผมคำนวณแค่สิบ สิบสามเหรียญพอ ก็เป็นยอดเงินก็ได้อยู่ประมาณ ห้าพัน นะครับ ห้าพันหนึ่งร้อย ตีสักคร่าวๆ ห้าพันหนึ่งร้อย ดอลประมาณนี้นะครับ ลองดูว่า ห้าพันหนึ่งร้อย ดอลเนี่ยไปซื้อเหรียญ Qubic ได้กี่เหรียญนะครับตอนนี้นะได้ สามพัน กว่าล้านเหรียญโอ้ยเพื่อนหุ่นนะเอาง่ายๆเนี่ยถ้าวันนี้ถ้าเขาเอาไปขายใช่ไหมครับ ไปขายเป็นเหรียญ ยู เอส ดี ที มาซื้อ Qubic แล้วก็ไป burn ตอนนี้เขาก็ได้ สามพัน กว่าล้านเหรียญแล้วนะเอาง่ายๆในอาทิตย์ละ สามพัน กว่าล้านเหรียญเนี่ยเผาทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นเพื่อนหุ่นนะโอ้โหไม่ต้องอธิบายเลย นะครับ เหรียญว่ามันจะไปขนาดไหนเนี่ย ตอนนี้นะกำลังจะโฟโมกันนะครับ เลยแวะมาบอกเพื่อนหุ่นว่าโอ้โหค่า hash rate เขาขึ้นน่าดูชมเหมือนกันนะเนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบกว่าแล้วก็น่าจะอยู่ประมาณเนี่ยเห็นไหมโอ้โหค่า hash rate ของเขา น่าดูชมนะครับ ก็เลยแวะมาถามเพื่อนลงทุนนะครับว่าขายกันขุดกันนะครับสายขุดอะนะได้กันเท่าไหร่แล้วอะไรยังไงนะครับเนี่ย ทักเข้ามาหน่อยละกันนะครับ ว่าใครขุดกันมั่งได้เท่าไหร่เราจะได้รู้ว่าเอ้ยชุมชนไทยแลนด์เราเนี่ยก็ขุดเหรียญแล้วนะเริ่มเริ่มขุดเหรียญ Qubic แล้วนะเพิ่ม hash rate ให้กับเขานะครับ ค่าย เอ็กซ์ เอ็ม อาร์ ประมาณนี้นะครับ เออสำหรับเพื่อนลงทุนคนที่เขาอยากจะได้เหรียญอันนี้นะครับเหรียญแมวนะ นี่ผมลองซื้อดูแล้วโอ้ใช้ช่วงนี้ใช้เหรียญ Qubic เยอะไปหน่อยนะครับแสนเหรียญนี้เราต้องซื้อตั้งสิบสองล้านนะเดี๋ยวผมจะไป test ให้ดูเลยนะครับ คิว เอ็กซ์ นี่นะครับ เดี๋ยวผมมาดูเหรียญแมวนะครับ อืม ตอนนี้ไพ่อยู่ที่สิบสองนะครับ สิบสองจุดห้า นะครับ ประมาณนี้ นี่ เดี๋ยวมาซื้อนี่ผมเช็ค เนี่ยที่ผมซื้อได้ประมาณแสนเหรียญนะครับ ใช้ ไปประมาณ อ่าล้านล้านสองนะครับเนี่ยใช้ล้านสอง ซื้อนะครับได้มาแสนเหรียญก็เดี๋ยวรอให้มันลงก่อนถ้าเพื่อนทุนคนไหนอยากจะซื้อนะรอให้มันลงกว่านี้ก่อนนะครับ วิธีซื้อมันก็ไม่ยากหรอกเราพ่วง คิว เอ็กซ์ แล้วนะครับเราก็กดคำว่า Asset ประมาณนี้ แล้วก็เลือกเหรียญนี้นะครับ มาทิลด้านะครับเมลเมล แล้วก็มา Open Buy ตรงนี้นะครับเนี่ยกด Open Buy มุมขวามือเนี่ยกดตรงนี้ก็ซื้อได้แล้วเดี๋ยวผมไปสลับอีกก่อน เพราะว่ารู้สึกว่า มันมันจะไม่เห็นเดี๋ยวผม เลือก อันนี้ อืม โอเค เดี๋ยวให้ดูก่อนว่ากระเป๋าผมมีอยู่แสนเหรียญใช่ไหมล่ะเดี๋ยวผมจะซื้อเพิ่มนะครับซื้อเพิ่มให้เพื่อนคุณดูว่าซื้อได้ไหมนะครับเหรียญแมวนะ ถ้าขึ้นมาเกินแสนก็แสดงว่าซื้อได้เดี๋ยวผมเทสให้ดูก่อน แต่ตามหลักช่วงนี้ยังไม่ค่อยเข้ามาซื้อเท่าไหร่เพราะว่า ค่ามันยังสูงอยู่ช่วงนี้เขาโฮกันโฟโมกันรอให้มันลงมาก่อนนะครับ ลงมาสักห้าอย่างเงี้ยเออเดี๋ยวเราค่อยมาซื้อซื้อซื้อตอนไหนก็ได้นะครับเหมือนเหรียญ ซี เอฟ บี อ่ะเดี๋ยวมันก็ลงมานะครับอันนี้ผมแค่เทสให้ดูสำหรับคนที่อยากจะซื้อนะซื้อใน คิว เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ Open Buy อืมผมซื้อประมาณหมื่นเหรียญแล้วกันนะครับเนี่ย ประมาณนี้ก็ใช้ Qubic ไปแสนกว่านะครับแสนสองประมาณนี้แสนสองห้าพันเหรียญนะครับ ประมาณนี้ก็จะได้มาอ่าหนึ่งหมื่นเหรียญประมาณนี้นี่ผมเทสให้ดูนะผมก็กด กด Approve ในโทรศัพท์ด้วยแล้วนะครับโอเค ซื้อได้แล้วครับก็ X X ออกไปนะครับ อันนี้มันให้ให้ซื้อซ้ำเราซื้อไปแล้ว X ออกไปไปเช็ค ได้มาแล้วหมื่นเหรียญ นี่เพื่อนคุณนะครับ เนี่ยก็ได้เพิ่มมาแล้วหนึ่งหมื่นเหรียญประมาณนี้นะครับ กด Asset นี้ก็ได้นะก็จะโชว์ว่าเหรียญได้มาแล้วหนึ่งหมื่นเหรียญนี่นะครับ ซื้อสำเร็จไปแล้วนะ ตอนนี้ไม่มีอะไรหรอกวันนี้แวะมาถาม ข้อมูลเพื่อนนักลงทุนเฉยๆว่าขุดไปแล้วยุคนี้ได้เท่าไหร่แล้วยังครับเส้นสีส้มๆนี้ก็หมายความว่า เอ็กซ์ เอ็ม อาร์ นะครับแชร์นะตอนนี้ได้โอ้ได้ได้สองนะครับเนี่ย ได้สองแชร์ ตรงนี้เนี่ย เอ็กซ์ เอ็ม อาร์ เนี่ยวันนี้ได้สองแชร์แล้วนะครับเนี่ย ช่วงนี้ <laughs> ช่วงนี้ตลาดเหรียญมีมเออมีปรับเสียงด้วยนะเพื่อนคุณนะจี ปรับเสียงเอาเสียงอะไรอ่ะ โอ้โห อันนี้เสียงถ้ามี follow หรือว่าซื้อนะครับแน่นอนนะ เดี๋ยวเขาก็อัปเกรดขึ้นมาเยอะนะ ไม่ได้เข้ามานานแล้วนะครับ ไอ้ จี เอ็ม เนี่ย จี เอ็ม จี เอ็น นะนะ เพราะว่า <laughs> ตลาดเหรียญมีมนี่เทกัน โอ้โห สะสายไปหมดเลยเพื่อนหุ่นนะ เอะเทเอะเท ยิ่งไอ้พวกไอ้พวก sniper นี่อีกเนี่ย โอ้ย แป๊บเดียวเท แป๊บเดียวเท ปั่นกินตับกันนะ โอ้โห ไม่อยากจะอธิบาย ยังนี่ไม่เท่าไหร่นะ ไอ้พวก X Tracker นี่นะ โอ้โห ตัวนี้สุดๆเลยเนี่ย ตัวนี้นะครับเนี่ย เหรียญเนี้ย มันคุมกินหมดแล้วนะครับ แต่มีการซื้อ ผมตั้งซื้อเอาไว้ไง ถ้าใครมีซื้อมันก็จะอย่างนั้นนะ จะเป็นเสียงนี้ อืมโห ปั่นกันน่าดูชม เพียงแค่มาศึกษาหาความรู้เพิ่ม แต่อย่าไปลงทุนกับมันนะนะ ขนาดผมวันนี้เล่นไปเนี่ย ดูสิเนี่ย Wallet Manager ดูดิเนี่ย เนี่ย วันนี้มาลองมาลองของใหม่ดู โอ้ย ได้มาเท่าไหร่เนี่ย ได้มาหนึ่งดอลเนี่ยเข้าเนื้ออยู่นะเนี่ยเพื่อนหุ่นนะ ซื้อไม่เยอะซื้อ ศูนย์จุดศูนย์สาม เนี่ย ผมไม่ค่อยได้เข้ามาแล้วนะ เพราะว่ามัน โอ้เขาปั่นกันเททิ้งเททิ้ง เดี๋ยวนี้เขาจะหาเงินเข้าประเทศเขาแล้วเนี่ย โอ้โห มันเล่นกันซะจุกเลยนะเนี่ยเนี่ย กว่าจะนั่งจับทางได้เสียเวลาเลยนะ มันตอนนี้เขาเปลี่ยนแนวใหม่นะ คล้ายๆเราต้อง โอน นะครับ โอนเหรียญจาก Wallet Phantom มาอยู่ใน กระเป๋าของค่าย จี เอ็ม เลย คล้ายๆ Telegram นั่นแหละนะครับ ให้มาอยู่ตรงนี้แล้วเราค่อยมาสร้าง Wallet เพิ่มเอานะครับ ตรงนี้นะ แต่ถ้าใครเข้ามาใหม่ๆเราต้องรีบ withdraw นะ เอาที่อยู่ withdraw เรามา ช่วงแรกๆอ่ะมันจะบอกว่า สาม ชั่วโมง นะครับ ต้องให้ต้องต้องมา withdraw ไว้ก่อนนะครับ ให้นาฬิกามันรันก่อน เราถึงจะย้ายออกได้ตามใจเราตอนเนี้ย ตอนแรกๆอะนะ แล้วก็เปลี่ยนวิธีใหม่แล้ว แบบนี้ก็ดีเวลาเราซื้อเราไม่ต้องไปเข้ารหัสบ่อย ก่อนหน้านั้นมันเข้ารหัสบ่อยไง พอเราพักพักอ่าเล่นนิดนึงเราก็ต้องเข้ารหัส แต่ตรงนี้มันมาอยู่ข้างในนี่เลยนะครับ เป็นกระเป๋าของค่ายนี้แล้วนะครับ โยกไปโยกมานั่นแหละ มี Deposit Withdraw นะครับ นี่เราก็ฝากเข้าเราก็ใช้กระเป๋านี้ กระเป๋าในของเขาเนี่ยคล้ายๆ Telegram ในบอทนะครับ ค่าธรรมเนียมมันถูกลงประมาณนี้นะ สำหรับ วันนี้โอ้ยยังไม่ได้ ผมก็เลยไม่ค่อยได้เข้ามา วันนี้มาซ้อมไม่เฉย ก็เลยแวะมาให้เพื่อนคุณสายต้นน้ำแต่ไม่ได้ให้ชวนเข้ามาแล้วนะโอ้ไม่มีไม่ได้เงินแน่นอนนะครับ บอกไว้ก่อนนะ ใครเข้ามานี่เสียเงินร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนี่ย ขนาดผม มาขนาดว่าเล่นประจำมาดูยังเสียเนี่ยวันนี้โอ้ โดนไปหลายร้อยอยู่นะวันนี้ อย่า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 เพื่อนคุณไปขุดเหรียญดีกว่า อืม ตัดบทไปเลย วันวันนี้แวะมาดูนะครับโอ้โหขึ้นมาแล้วหนึ่งร้อยแปดสิบแปดประมาณนี้ วันนี้ไม่มีอะไรหรอกเพื่อนคุณแวะมาทักทายถามว่าเออ ยังไงมั่งประมาณนั้นโน่นนี่นั่นนะครับเพียงแค่แวะมาถามว่าใครขุดได้เหรียญเท่าไหร่และอะไรยังไงเนี่ยครับ ประมาณนี้ได้จริงไหมโน่นนี่นั่นประมาณนี้แหละโอเคคลิปนี้ประมาณนี้เพื่อนคุณนะครับแวะมาทักทาย แค่นี้นะครับจงเชื่อในสิ่งที่เราถือ จงถือในสิ่งที่คิดว่าจะเป็นไปได้สุ่มเอาเสี่ยงเอานะครับเพื่อนคุณนะครับสุ่มเสี่ยงคริปโตครับสวัสดีครับ
สวัสดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สุ่มเสี่ยงคริปโต ขอขอบพระคุณที่ติดตามและรับชม
อยากมีเหรียญ qubic จากร้อยร้อยล้าน อยากมีบ้านจากร้อยร้อยหลัง สิเอาเมียน้อยจากร้อยร้อยนาง มานั่งป่วยห้างจากร้อยร้อยคน อยากมีเงิน จากร้อยร้อยล้าน อยากมีรถ สักร้อยร้อยคัน สิเอาไปมันเมียน้อยจากร้อยร้อยคน อยากมีเหรียญ qubic จากร้อยร้อยล้าน อยากมีบ้านจากร้อยร้อยหลัง สิเอาเมียน้อยจากร้อยร้อยนาง มานั่งป่วยห้างจากร้อยร้อยคน อยากมีเงินจากร้อยร้อยล้าน อยากมีรถ สักร้อยร้อยคัน สิเอาไปมันเมียน้อยจากร้อยร้อยคน อยากยิ่งใหญ่ อยากเป็นเศรษฐี อยากมีเงินหลายหลายร้อยล้าน อยากมีบ้านสักร้อยร้อยหลัง สิเอาเมียน้อย สักร้อยร้อยล้าน มานั่งไขว่ห้าง สักร้อยร้อยคน
ขอบคุณที่รับชมช่องสุ่มเสี่ยงคริปโตร จงเชื่อในสิ่งที่เราถือจงถือในสิ่งที่คิดว่าจะเป็นไปได้สุ่มเอาเสี่ยงเอาสุ่มเสี่ยงคริปโตร